ถึงยังครับป๋าถึงยังครับ
ใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้วครับอีกไม่กี่กิโลครับ
นะครับ
ครับ
ทานข้าวยังครับ
ทานอาหารใต้มาแล้วครับปากช่องครับ
อาหารใต้ น่ามันคนใต้คนใต้
กินได้ยังพี่
เป็นอย่างที่เขาไปแช่อิ่ม
โอ้
สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับเราทีมงานสายฮาพาเพลินครับผมไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปียวครับผมพาทีมงานมาด้วยวันนี้แล้วก็ท่านที่เห็นอยู่ครับเป็นสวนผลไม้ที่นครนายกนะครับผมพาทุกท่านมาที่สวนผลไม้ที่นครนายกอยู่อำเภอขุนด่านนะครับผม วันนี้ผมจะเอาเชลชวนชิมคู่แข่งกับหม่อมถนัดแดกมาฮะ คือโมงถนัดดูดฮะฉายาเขาคือโมงถนัดดูดฮะขอเชิญพี่โมงถนัดดูดครับผม วันนี้พี่โมงถนัด ที่ผายยังไม่เข้ากล้องเลยแม่งเดินเลาะแดกแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เป็นไงฮะ
สวัสดีพี่น้องทาง โซเชียลนะครับแฟนคลับหรือว่า FC สายฮาพาเพลินนะครับ
ครับผมวันนี้ผมพามาที่สวนนะผม
ครับ
สวนนครนายก
ครับผมจังหวัดนครนายกนะครับน้ำตก
สาริกา
สาริกา
แต่เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่าน
ใช่ครับผม
ตะเลิดน้ำตกสาริกาไปนี่จะเป็นอะไรฮะ
น่าจะเป็นนางรองครับ
เป็นนางรองเป็นน้ำตกนางรองแล้วก็ตะเลิดน้ำตกนางรองก็ไปก็เป็นน้ำตก
นางรอง หนองกี่ครับ
หนองกี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่วังตะไคร้ครับวังตะไคร้
ครับผม หนองกี่ไม่มีนะครับเป็นวังตะไคร้
ครับ ครับผม
นี่นะครับผมก็พาพี่น้องมาคอยดูครับผมจะพาชมมาทุเรียนต้นกว่า40 ปี 50 ปีนะ
ครับผมเป็นทุเรียนโบราณ
ครับสร้างผลผลิตให้กับเจ้าของสวนไม่รู้กี่บาทแล้ว
ใช่ครับเกินคุ้มครับ
สร้าง ครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านดูครับคอยติดตามครับผมมาเราไปดูกันครับเข้าไป
ไปดูกันครับ
มดไม่กลัวครับกลัวแต่ตะขาบแมงป่อง เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปฮะเราจะดูที่ว่าต้นนี้กี่ปีนะเจ้าของสวน30 ปีนะต้นเงาะต้นนี้30 ปี นี่ประมาณรุ่นเดียวกับผมเป็นเพื่อนผมได้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปครับผมเอาเงาะมาให้กิน
เดี๋ยวดูครับ จะให้ผมขึ้นด้วยก็คงจะไม่ไหวนะครับ
ไอ้ไข่มุกขึ้นมา
เอาเลยครับแล้วผมรออยู่ข้างล่างดีกว่าครับผม นี่ครับผลไม้ครับมีทั้งเงาะนะครับมีทุเรียนมังคุด
ไปทางไหนก่อนวะ โอ้พี่เติ้ลลอง
ขึ้นไปเลยครับป้อแป้ครับ
เนี่ยมาได้ป่ะเนี่ยจับเนี่ยข้ามมาจับกิ่งเนี่ย
เขาให้สอยเอาเหรอ
เนี่ยมันมีตา
มันมีตาอยู่
เหยียบตามตามา
โอ้โห มดดำโคตรเยอะ
ป้อแป้ไม่เจ็บนะครับป้อแป้ไม่เจ็บ
เอามือเอาขาสอดเข้าไปข้างในดิ
สอนไหนพี่
เอาขา เอากลางขาไปตรงเนี้ย ปลายขาหันออกมา
โอ้โหพี่ผมไปต่อไม่ได้แล้วพี่
ป้อข้ามมาดิป้อข้ามมาดิ
โอ้ยเงาะสดๆเลย
เฮียง้อสดแต่กูขึ้นไม่ได้ต่อแล้วไอ้เฮีย
นี่ครับ นี่นะครับเงาะนะครับ
เพื่อนคุณ
ปล่อยมันครับผมจะลองกินอยู่ข้างล่างนี่ครับเงาะสดๆเลย
เย้ยไปต่อไม่ได้ฮะ กลัวความสูงครับ แต่ความสำเร็จผมต้องเอาง้อกินให้ได้ลูกหนึ่งผมเจอแล้ว ผมเจอหนึ่งลูกแล้วนี่เขาเรียกว่ากินสดๆพี่น้อง เนี่ย
สุกหรือยังครับ
นี่ผมเด็ดจากต้นเลยนะขุยมดเต็มเลย แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อพี่น้องครับผมต้องกิน กินข้างล่างมันไม่ถูกใจกินแม่งข้างบนเนี่ย หวานจริงว่ะเฮ้ย
อืม
ขอตัวลงก่อนครับ มดเยอะชิบหาย
<laughs> ฮะ ถึงว่ามดเยอะเหมือนกันนะ อืม
พูดหน่อยครับ
ครับ
พูดหน่อยครับ
อร่อยครับกำลังอร่อยครับ
กินอย่างเดียวเลยพูดหน่อยครับ
<laughs> มังคุดทุเรียน
ต่อไป มังคุดครับผม
ครับ
อันนี้เป็นไงฮะเงาะ
หวานกรอบครับธรรมชาติไม่มีสารพิษครับ
นี่ไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะฮะ เป็นเงาะโรงแรม
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ผลไม้ไทยก็ไม่เป็นสองรอง ประเทศใดในโลกนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูครับทุเรียนครับผมตามมาครับ
นี่ครับผมจากเมื่อกี้เราพาไปแล้วครับผมเป็นต้นเงาะ
ต้นเงาะครับ
นี่เราพามาต้นกระท้อน
กระท้อนครับกระท้อน
กระท้อนที่ไซอิ๋วนี่ชอบกินมาก
ทำไมนะครับ
กระท้อนทองไงที่เขาไปชิงมาจากในเมืองหลวงอ่ะ
อ๋ออันนั้นมันลิงถือทอยเว้น
อ๋อผิดนะครับผมอันนี้ครับผมเราสอยมาจากต้นเลยนะพี่น้องคืออันนี้เดี๋ยวผมเขาว่ากระท้อนนี่
ครับ
ความหวานนี่เขาว่ามันจะอยู่ข้างในนี่คือเปลือกมันเขาว่า
ใช่ครับ
ยิ่งทุบนี่เขาว่าจะยิ่งหวาน
ยิ่งทุบยิ่งหวานครับ
ยิ่งทุบยิ่งหวาน
ของจริงครับของจริง
แต่ถ้าเราจะทุบกันจากต้นไม้มันก็จะเป็นการที่ว่าแม่ทำลายลูก
ใช่ครับ
แม่เอาลูกเอาไปหัวโหม่งใส่แม่ไม่ได้ฮะมันบาปกรรมกับกระท้อนลูกนี้ผมก็จะขอใช้หัว
ครับผม
ไอ้หานี่ครับผม
โอ้ย ไอ้เวรนาย ทำอะไรเนี่ย
เอา โอ้ผมทุบแล้วครับผมแล้วผ่าครับผ่า เราผ่าไงฮะ
ไม่ได้ผ่าอย่างนี้ครับผ่าอย่างนี้ครับกระท้อนต้องผ่าอย่างนี้ครับ ทำไมผมผ่ากลางครับ
โอ้เราผ่ากลางเลยเหรอ
ครับผม
โอ้นี่มึงนี่นักแดกจริงเนาะ
ครับผม
นี่มีด
โอ้โห ดูครับท่านผู้ชมครับแฟนๆ
สุดยอด
FC ครับนี่คือกระท้อนนะครับของนครนายก
เนี่ยนะ
ครับอันนี้พัน
ไหนผมลองชิมก่อน
นิ่มนวลครับโอ้โห เอาซะกูไม่กล้ากินต่อเลยนะ
ไหนมึงลองกินเม็ดอ่ะ
เอาเลยครับ
กินต้องกินฮะ <laughs> หวานไหมฮะ
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ครับ
เนี่ยมันเชิง
เพราะว่าคุณอาจจะทุบไม่ถึงเนื้อ
โอ้
คลึงไม่ถึงกระท้อน
อ๋อมันอยู่ที่การคึงด้วยเหรอฮะ
อยู่ที่การกลึงครับ
ไหนผมลองฮะ
แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ
ครับ
<coughs>
นี่ผมกินข้างในเลย
กระท้อนเนี่ยเราต้องคึงก่อนนะครับคึง ให้มันนิ่มครับ แล้วทุบเนี่ยเราทุบแบบปุ๊กปุ๊กปุ๊ก เมื่อกี้ป้อแป้เขาทุบไม่ถึงเนี่ยผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ นี่ครับเราทุบแบบนี้
แม่งเล่นกูมึนเลยเหี้ย
นี่ครับ ทุบทีเดียวแตก
เอากระท้อนเน่ามาเหี้ย
นี่ครับ ทุบเดียวถึง
อุ้ยเอ๋เหี้ย
อ้าวมันเน่าผิดรูป
นี่ครับผมคือกระท้อนนะผม
ครับผม อร่อยไหมครับ เอาเลยครับเอาเลย เดี๋ยวจบจากกระท้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมผลไม้
หวานเปรี้ยว
อย่างต่อไปครับ
ครับผม
ก็คือ มังคุดกับทุเรียนครับ ตามมาชมครับผม
ไอ้เหี้ยหัวกูยังเหม็นไม่หายเลยเอ๋เหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรเอาไอ้เหี้ยเอาเน่าๆมาทุบหัวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ๋สัตว์ ไอ้ต้อม ไอ้เหี้ยเหม็นชิบหายเลยมึง ไอ้เหี้ยกระท้อนเน่ากูเพิ่งรู้ว่ามันเหม็นขนาดนี้ครับผู้ชมไอ้เหี้ยมึงอย่าเล่นอย่างนี้นะไอ้เหี้ย
ไปถามผมด่วน
โคตรเหม็นน่ะ
ออกหมดแล้วออกหมดแล้ว ออกหมดแล้วครับ
ครับผมไปต่อครับไปกันต่อที่มังคุดฮะเราจะพาไปชิมมังคุดจากต้นฮะสดจากต้นเลย ทำการสอยมังคุดนะผมสดจากต้นอีกแล้ว แต่เราไม่ทุบแล้ว
ทำไมนะครับ
เพราะว่าเสียของเล่นไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์ เหม็นชิบหาย นี่ครับผม
เอาเสียบดันขึ้นไป
เอาไงพี่
เสียบให้มันตรงลูกอ่ะดันขึ้นไปมันจะมีง่ามหรือเหล็กใช่ไหม
อ๋อ
แล้วดันขึ้นไปสูงๆแล้วก็บิดเอา
อุ๊บ ดันขึ้นไปสูง
แล้วบิดเอา
เอาบิดเอาโอเคครับ
โอเคครับ
นี่ครับ เราได้มาแล้วอ่ะ มังคุดดูเนื้อดูเนื้อเลยพี่น้อง
ดูเนื้อดูไม่ต้องทุบนะครับ
ไม่ต้องทุบทุบกูถีบแน่ไอสัตว์
นี่ครับ มังคุดนะครับมังคุดฝ้ายนะครับ นี่จากสวนโอ้โหเนื้อครับขาวจั๊วเลยครับ
โอ้ช่ำช่ำช่ำ
นี่ครับ
ลองครับลองรับประทานเอ้ย
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่นะครับสดๆครับ
สุดยอดมากเดี๋ยวให้กล้องดูก่อนไอ้เหี้ยมึงก็มองกล้องฝั่งนู้นเบ้าง
ครับครับ นี่ครับมากมายนะครับมังคุดครับ
สดจริงๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราชิมให้ดูนะครับ
หวานจริงๆ
เฮ้ยไอ้สันดานเลย
เดี๋ยวเอาให้ใหม่ครับไข่มุก
สอยมาครับสอยมาครับ
สอยใหม่โอ้ยอร่อยมากเลย
เรามีเต็มสวนเลยครับ
บูมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่ สุดยอดพี่น้องผมบอกเลย
โอ้ลูกนี้ลูกโตด้วยโอ้โหสดคาต้นครับ นี่ครับเราจะชิมให้ดูนะครับ
ให้ไข่มุกชิมเลยครับลูกนี้ดูซิว่า
โอ้โห
อย่างนี้ฉ่ำไหม
มันเป็นแก้วอย่างนี้อร่อยครับ เป็นแก้วครับ
โอ้รู้ด้วย
นี่ครับรู้นะครับผมก็ มีสวนมาก่อนนะครับ
โอ้โหสวนทุเรียนสวนเงาะสวนลองกอง
สวนรักครับ
โอ้นี่เจ้าของสวนรักเหรอเนี่ยไอ้สัตว์ เป็นไงฮะรสชาติ
หวานมากครับอมเปรี้ยวนิดๆครับ
นี่ครับ
อร่อยจริงๆครับ
ผลไม้ไทยเนาะ
ครับ
สุดยอดมาก
ผลไม้ไทยเราไม่เป็นสองรองใครในโลก
ครับผม
ครับเดี๋ยวนี้เราจะพา ดูนะครับนี่ต้นทุเรียนครับ
นี่คือทุเรียนหมดแล้วฮะ นี่ที่เห็นร่วงอยู่พี่น้อง ที่เห็นร่วงอยู่นี่คือทุเรียนที่ร่วงนะครับพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปกินทุเรียนครับที่สวนของนครนายกนะครับ
ครับผม ในสวนนี่แหละครับผมเราจะลองผ่ากันเห็นเลยแล้วจะให้ไข่มุกขึ้นปีนต้นทุเรียน
ครับ ไม่ไหวครับ
เฮ้ยไม่ทำเพื่อผู้ชมเหรอ
สงสารผมเถอะครับ
โอ้ครับผม
ครับครับ
เราคอยดูครับผม
ครับ
ทุเรียนฮะ ไป
ไปดูทุเรียนกันครับ
ผมเมื่อกี้นี่มีเหตุ
ไอ้เหี้ย ไอ้เวน มึงอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มึงก็หลอนไปเรื่อยไอ้สัตว์
ด่านในป่าในโลกไอ้เวนเอ้ยกูยิ่งกลัวผีอยู่
นี่ครับผม มีเหตุการณ์แล้ว ไม่มีผีฮะแต่เป็นทุเรียนฮะเมื่อกี้เรายืนอยู่ฮะอีกนิดเดียวทุเรียนจะตกลงมาฮะ
เฮ้ย อย่างนี้ขมไหมพี่
อยู่ๆทุเรียนคาเลยครับผมพี่ไม่เอากระสอบรับเหรอ
ปีนเลยป้อ
ปีนได้เหรอพี่ โอ้นี่ครับผมเจ้าของสวนจะปีนให้เราดูครับผม เอาแล้วเฮ้ยแน่นอนว่ะ
โอเคแน่นอนสำหรับพี่
นี่เราจะกินสดๆลูกนี้เลยพี่น้อง
เฮ้ย
เรากินอุ้ยแน่นอนพี่ตุ้ม
พี่ตื้มแกแน่นอนว่ะ
แม่แกไม่
โอ้โห เฮ้ยแกเดินลงมาเหมือนมันแต่บ้านเลย
โอ้เกือบตกใส่หัวนะพี่น้อง นี่คือแบบ คือสงสัยแบบผีสวนเขามองเห็นแล้วว่าสวน มีของดีให้กินคือลูกนี้นะครับผม เราผ่าให้เจ้าของสวนผ่าให้กินเลยครับ
ครับเรามาดูครับว่าทุเรียนข้างในจะเป็นยังไงครับ
ผมหรือเปล่ากลัวขม
หรอถ้าตกแค่นี้ก็ขมแล้วเหรอพี่
ใช่ขมพอมันจัด
นี่ครับทุเรียนครับชะนีไข่ครับชะนีไข่นครนายก
นี่ชะนีไข่ครับ ตกมาจากหัวนะครับผมเกือบตกใส่หัวอีแม่อีพ่อเอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองกินดูครับไข่มุก
ครับนี่เฮ้ย ไอ้เวน ทุเรียนเขาต้องแกะเป็นภูใครไปกินอย่างนั้น
โอ้ผิดสูตรเหรอ
นี่ครับต้องแกะอย่างนี้ครับเป็นภูโอ้โห
โอ้เขาแกะอย่างนี้เอาเขาไม่เลียไก่นี่เหรอมันกินไม่สดนะ
ไม่เลียครับ นี่ครับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเขาถ่ายอยู่ไอ้สัตว์
หวานมันมากครับ หอมอันนี้สุกจริงๆครับหวานมันอร่อยอ่ะ
เป็นไงฮะ ไหน ผมลองมั้งฮะ ดูฮะ
พี่ตื้มไม่ขมอ่ะ
อร่อยอะ
พี่ตื้มอร่อยใช่ไหม
ถ้ามันกระแทกพื้นอ่ะ
โอ้เหมือนผสมแบบแป้งไปในตัวความมันของมัน
ฝั่งนู้นหมดแล้วครับ ถ้ามันตกใหม่มันก็จะอย่างนี้แหละ
นี่เดี๋ยวผมลอง
มันก็จะ
แล้วอย่างนี้มีอีกไหมพี่ตรงนี้ไม่มีนะฮะ
ไม่มีนะมีดิ
มีอ๋อในภูนี่มีอีกใช่ไหมฮะ โอ้ในภูนี่มีอีกครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราลองดูครับ นี่หวานจริงๆนะชะนี
อือหือ
มีแบบพวก กอริลลาอะไรอย่างงี้ไหมพี่ พวกลิงทะโมนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีแต่ชะนีอย่างเดียว
อือหือ
อือหือ
เป็นไงครับความรู้สึก
อร่อยมากมากค่ะ
โหโคตรอร่อยจริง
อืม
จัดเลย
จัดเลย
อือหือ
นี่ครับผม
อือหือ
สุดยอดมากครับผม
ช่วยอธิบายความรู้สึกหน่อยครับอย่าเพิ่งกิน
อร่อยครับ
อันนึงนี่จะมีกี่ภูครับผม
มันแล้วแต่ลูก
อือหือ
ว่าลูกเล็กลูกน้อย
อือหือ
มันอยู่ที่ร่องโพด้วย
อร่อยนะ
อร่อยครับอร่อยมากมากเลย
มาขอดูความฉ่ำหน่อย อันนี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วมีแค่ภูนี้
อือหือ
โอ้โหโคตรหวานเลย
ไอ้บ้า ไอ้กูงี้เนี่ย
สัตว์เริ่มจะท้อยกูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
สุดยอดเราเก่ง ไอ้กินมาเรียไอ้กินเอาเรีย
ไอโยมึงหนีกูไปไหน
อู้หวานแบบ เหมือนแป้งเลยว่ะพี่ตึ้ง
ชะนีไข่มันจะเนื้อข้างหมอน
โอ้คล้ายหมอนมากครับผม สุดยอดมากครับผม
เนื้อถ้าชะนีไข่จะเป็นเนื้อแบบนี้จะคล้ายๆกับหมอน
เดี๋ยว โอ้
เราไม่ได้เล่นของกินนะ
เราไม่ได้เล่นของกินนะครับผม
คือตกก็ใช้ไม่ได้
คือว่ามันตกแล้วครับผมมันใช้ไม่ได้ไปขายต่อไม่ได้แล้วกินแล้วเราก็กะว่าจะเอาคืนมันครับผม พาไปดูต้นหมอนทองหน่อยพี่
ได้ไป
ไปครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูต้นหมอนทองครับ บางทีเขาไม่มีเงินนะฮะหรือว่าผลผลิตไม่ได้หรือว่าลูกมันไม่ออกนะครับเขาก็เอาต้นไปจำนำที่ร้านทองได้ เพราะว่าเป็นหมอนทองอ่ะ นี่ครับผมต้นโหพี่กี่ปีต้นนี้ ต้นนี้40 ปีพี่น้อง
ว้าว
40 ปีดูสิเนี่ย โอ้โหนี่อายุมากกว่าเราอีก10 ปีนะครับผม โอ้โหความสูงนะ
ปอปีน
โอ้ไม่ได้อะ
ต้องไปเอาบันได พาดขึ้นนะ
โอ้โหต้นนี้สูงมากครับทุเรียนมีอายุแล้วนะครับ
เอาบันไดนี้แล้วให้
อันนี้คือหมอนทองเหรอพี่
ใช่
หมอนทอง โทรให้มันลงมาได้ไหมพี่ นี่เจ้าของสวนเราจะขึ้นให้ดูครับผม
เอ้ยถ้ามันตกอ่ะ
ถ้าตกก็จะพาแกไปโรงพยาบาลแหละ
หัวผมเหม็นทุเรียนมากนะครับ ตอนนี้หัวผมเหม็นทุเรียนมากๆเลย
มึงเหม็นทุเรียนเหี้ยกูกระท้อน โอ้โหเยอะมากครับดกมากเลยพี่น้อง
ครับ
คือข้างบนผมมองไปนี่เหมือนแบบ เหมือนเงาะลูกใหญ่อะ feel นั้นเลยฮะ ดูฮะเหมือนเงาะลูกใหญ่ขึ้นพี่ขึ้นแค่นี้พอจบเลย
ระยะเวลามันจะช้ากว่า
พี่สามารถไปต่อได้ถึงนู่นเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวดูครับดูว่าป้อแป้จะขึ้นยังไงครับเชิญครับป้อแป้ครับ
คนดูบอก ว่าอยากให้ไข่มุกปีน
โอ้โห
ไข่มุกลองปีนได้ไหม
ขึ้นได้
ขึ้นได้
เอาว่าให้ผมไข่มุก
เพื่อคนดูเฮียมึงทำเถอะ
โอ้โห
เอา
เดี๋ยวต้องลองดูครับ
เดี๋ยวสปอนเซอร์เราเขาแจกเงินไอ้เฮียไปขึ้นไป โอ้โหไม่ต้องจับเลยไอ้เฮียกระไดเหล็ก ทับกูก็
ไม่ไหวครับ มันไม่ไหวแล้ว
สั่นแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวครับไม่ไหวครับปอแป้ดีกว่าครับปอแป้ดีกว่าครับ
โอ้ผมดีกว่านะครับ
ครับผม
ผม
อย่าให้ผมเสี่ยงตายแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวครับ มันไม่ไหวแล้วผมจะไหวไหมครับผมว่าให้เจ้าของสวนขึ้นดีกว่าครับผมอยู่แค่นี้ผมก็เยี่ยวจะแตกแล้วครับผม มันสูงครับ40 ปีนะต้นเนี่ยเกือบ50 ปีไหนพี่ตื้มขึ้นเลย ไหวไหมพี่ตื้ม เอาแล้วเจ้าของสวน
เอ้ยเอาลูกไหนแล้วครับ
เอาแล้วเจ้าของสวนจะ พี่แล้วผมต้องใช้กระสอบรับไหมหรือว่า
ไม่ได้เอาเชือกมาเชือกอยู่ที่บ้าน
อย่าเลยเสียของเปล่า เสียของเปล่า
แกบอกว่าจะขึ้นไปครั้งนี้จะยัดใส่กระเป๋าลงมาเลยครับผมพี่น้อง พี่มันทุเรียนนะไม่ใช่เงาะครับ โอ้เกษตรกรการเก็บทุเรียนนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะผมบอกเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าจะได้ผลผลิตแต่ละอย่างแล้วกว่าจะไปเก็บขึ้นมากว่าจะเอาลงมากินกว่าจะเอาไปขายแล้วขายได้อีกหรือเปล่าก็โอ้หลายอย่างฮะ ผมว่าแนะนำปลูกไว้กินที่บ้านดีกว่าอย่าไป ปลูกขายเลยเหนื่อย ดูครับผม นี่เคาะแล้ว
โอเคไหมครับลูกนั้น อ๋อยังไม่ได้นะครับมันยังอ่อนอยู่นะครับยังไม่แก่จัด
นี่คือหมอนทองหมอนทองกับชะนีเราจะรู้ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงครับคอยดูครับ
อ๋อ ถ้านี้ตูดมันจะ ตูดมันจะ ตื้อๆครับตูดจะไม่มีน้ำแหลมแต่ถ้าหมอนทองเนี่ยตูดแหลมครับ
ตูดจะตื้อ โอ้เหรอครับนี่เรื่องจริงใช่ไหม
ครับผม เรื่องจริงครับเรื่องจริง
แล้วตูดจีนตูดไทยแตกต่างกันไงฮะ
ตูดไทยตูดรีบครับ
แล้วตูดจีนนะฮะ
ตูดจีนตูดรีบ
ตูดจีนตูดรีบ
ตูดไทยตูดใหญ่ครับ
โอ้ครับผมครับผมแต่ทางเก่าผมเล่นอย่างนี้นะฮะ
ทางไงยังไงครับ
ครับผมตูดจีนตูดขาวตูดไทยตูดดำครับผมเก่า นี่คือทางเก่า อันนี้ตูดรีบ
ครับทางใหม่ครับ
ทางใหม่ครับ
ครับผม
ไม่ฮาก็แล้วแต่ อย่างเงี้ยเขาเรียกทุเรียนป่านะ คือปลูกไว้ตั้งแต่แบบสมัยก่อนเลยไง
ปลูกลืมเลยปลูก
ปลูกตั้งแต่
ครับ
ทิ้ง
เริ่มแรก
ปลูกตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ
คนสมัยก่อนเขาจะปลูกเขาจะใช้ทุเรียนเม็ด
อ๋อเขาไม่ได้ตอนกิ่งเนาะ
ไม่
เขาจะเม็ดปลูกเลย
ใช่เขาเม็ดปลูกเลย
โอ
มัน้จะช้ากว่า เสียบยอดหรือตอนหรือทาบ
โอ้ อันนี้คืออะไรฮะลำไย
ลองถือดูครับลองถือ ลอง
โอ้ลองกองนะครับผม
กองครับ ลองกองจาก
ลองกองจากนครนายกครับเนี่ยจากสวนนะ
ครับ
นี่ขึ้นโอ้โหขึ้นภูสวยว่ะ ตอนนี้โลเท่าไหร่แล้วไม่รู้ โล
ที่ประมาณ60
60พี่ส่ง60
ราคา ขายปลีกอยู่ที่ 60ถ้าส่งก็จะอยู่ประมาณ40
โอ้ โอ้ครับ
ถ้าออกจากออกใหม่ๆมันก็จะแพงหน่อย
ใช่
หวานมาก หวานสุดยอด
มันก็ต้องรอนี่แหละ ช่วงลงอะไร
ไอ้เฮียนี่แดกเหมือนหมูติดลำ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงฮะก็อย่าลืมติดตามเราให้ EP ต่อไป EP นี้ก็อยู่ในสวนทุเรียนสวนเงาะฮะวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนฮะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยกดกระดิ่งนะฮะกราบขอบคุณพี่น้องฮะอย่าลืมกดติดตามฮะตอนนี้มดกัดผมมากแล้วก็ร้อนผมต้องไปเล่นน้ำก่อนบ๊ายบายครับพี่น้องผมต้องเล่นน้ำก่อนครับผม ไปพี่น้อง